สวัสดีครับจากณัฐนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับเพิ่งเช็คสภาพเสร็จนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับสเปคแบบนี้นะครับเรียกว่าเช็คร้อยการเก็บงานการเก็บรายละเอียดนะครับเหมือนรถใหม่ทุกอย่างนะครับคันนี้นะครับข้อพิเศษคือท่อลั่นทุ่งนะครับเราจัดใส่ไปให้นะครับหรือว่าลูกค้าอยากได้แบบท่อเงียบๆก็ได้นะครับเราก็ใส่แบบเป็นท่อเดิมก็ได้นะครับอ่ะราคาค่าตัวนะครับคันนี้นะครับอุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางนะครับอยู่ที่สี่แสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับตัวนี้นะ อ่าตัวนี้นะครับเราเก็บเป็นโฉม เอส พี นะครับเป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับก็มันไม่ได้มันไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับระหว่าง ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี กับ ดี ที ก็คือมันต่างกันแค่ปีรถแค่เท่านั้นนะครับคันนี้ใช้งานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงการทำงานนะครับดูที่ยางครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นหางจะเป็นแบบหางกระทู้ครับอ่าหางกระทู้นะครับอ่าตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับอ่าหางเต็มๆนะครับเช็คลูกปืนให้เรียบร้อยนะครับท้ายมีแขนลากพ่วงพร้อมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับให้พี่ซี่ทดสอบระบบการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้เราขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็ออกผ่านธกสได้เท่านั้นนะครับไม่มีผ่อนดาวเด้อสำหรับใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะครับก็สามารถเดินทางเข้ามาชมสินค้าได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับวันนี้ก็เอามารีวิวที่ทุ่งนานะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันที่หน้างานจริงนะครับ เฟืองท้ายเงียบครับไม่หอน ผานแบบนี้จะลงลึกดีนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นผาน ทู in วัน นะครับเราสามารถอ่าทำเป็นหางสามก็ได้นะครับทำเป็นหางสี่หางห้าก็ได้นะครับตัวนี้นะครับอ่าเราสามารถยกบัวขึ้นได้เลยนะครับอ่าลูกปืนจะเป็นลูกปืนตลับแยกนะครับอ่าลูกปืนจะเป็นลูกปืนตลับแยกนะครับใครที่สนใจนะครับราคาสุดคุ้มครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ นี่ครับโฟร์วิวทำงานปกติครับคลัตช์ดีครับนี่ เจอโหลดโหลดระดับนี่คือปกตินะครับอ่า ถ้าโหลดโหลดแล้วไม่ดับนี่คือคลัตช์ลื่นนะฮะตัวนี้นะครับลองทดสอบให้ดูเลยนะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ดูเครื่องยนต์ดูเพลาท้ายครับ ตัวนี้คือเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับพวกแขนนะครับแขนปรับแขนยกนะครับต่างๆนะครับแขนกลางนะครับสลักไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์กระจกแผ่นหลังคาครับอ่า เบาะนะครับนี่แน่นๆใหม่ๆเลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับใครเอาไปก็คุ้มๆครับอ่าพร้อมใช้งานได้เลยนะครับดูเครื่องยนต์ก่อนเลยครับอันดับแรก นะครับไม่หลวมไม่ไอนะครับชัดเจนนะครับเดี๋ยวดูนะครับหม้อน้ำนะครับน้ำหม้อน้ำนะครับ เสียงเครื่องเพราะมากนิ่มๆนะครับ เครื่องเดิมนะครับคลัตช์เดิมเกียร์เดิมนะครับ เครื่องไม่ได้แกะไม่ได้รื้อนะ อ่าชัดเจนนะไม่ดันครับอ่าฝากราคาไว้ด้วยนะครับที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สนใจก็สามารถมาดูสินค้าได้มาทดลองขับดูได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ เราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ขอบคุณครับ